สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวราศีพิจิกประจำปักแรกมิถุนายนนะคะ1ถึง15 มิถุนายน ชาวราศีพิจิกนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 15 ธันวาคม ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ไว้เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันในส่วนของคนโสดก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคนโสดราศีพิจิกนะคะ ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ 9 เหรียญนะคะ ตอนนี้นะชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนโสดที่สบายอกสบายใจมากนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สูงมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่ตายประมาณนั้นนะ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการใช้ชีวิตอิสระนะคะ งานเยอะด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา ว่างสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หลายๆท่านยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หลายๆท่านยังรู้สึกเหมือนกับว่าฉันโสดแหละ แต่ว่า ถ้าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะมีนะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดเข้ามาคุยใช่ มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามันยังมีความลังเลใจอยู่นะคะ อาจจะด้วยเรื่องราวเก่าๆนะคะ อาจจะด้วยเรื่องราวเก่าๆด้วย เวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคละสิ่งที่ผ่านมานะอาจจะต้องการเวลาอีกนิดหน่อยนะในการที่จะดูแลหัวใจตัวเองนะคะจากอดีตนะคะ แต่มองว่าคุณพออกพอใจที่จะโสดมากกว่านะคะ ชาวราศีพิจิกพอใจที่จะโสดนะคะ แล้วก็อยู่กับงานอยู่กับครอบครัวนะรวมถึงหลายๆท่านอาจจะต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจตัวเองอีกสักหน่อยนะคะ แต่ความหวั่นไหวในใจคุณไม่ว่างนะคะ คุณรู้สึกดีกับคนที่มาคุยในขณะเดียวกันบางท่านไอ้ความรู้สึกดีเนี่ยนอกจากรู้สึกดีกับคนมาคุยแล้วยังลามไปถึงคนเก่าก็ <laughs> คุณก็ยังรู้สึกดีกับคนเก่าอยู่บ้างอยู่นะคะ เรียกได้ว่ามันก็มีทั้งความลังเลนะแต่ว่าจะไม่คิดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ยังไม่คิดนะยังแบบว่า ใช้ชีวิตทำมาหากินของเราไปนะเลิกงานก็นัดเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเป็นเพื่อนไปหมดแหละนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้คิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วในช่วงปักแรกมิถุนายนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมยังคงเป็น10เหรียญขึ้นมานะคะ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องความมั่นคงของชีวิตคุณเอง ยังมาเป็นอันดับหนึ่งในช่วงปักแรกมิถุนายนนะคะ ยังคงไม่อยากจะเริ่มต้นนะคะ ไม่กล้า หรือยังมีความยากลำบากในการที่จะตัดสินใจคุยกับใครแบบจริงๆจังๆแบบมากกว่าเพื่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ก็มีการคุยกันมากขึ้นนะคะ มีการให้การรับความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าจะให้เริ่มจริงจังแบบเป็นแฟนเนี่ย คุณยังไม่มั่นอกมั่นใจขนาดนั้น ยังไม่ไว้ใจ ยังไม่ไว้วางใจ ยังมีเรื่องของความหวาดระแวง ยังรู้สึกเหมือนกับว่า ด้วยหน้าไพ่ก็ยังรู้สึกว่า คุณเองคุณตัดคนเก่ายังไม่ขาดแบบ 100% นะคะ ชาวราศีพิจิก มันเหมือนมันยังวนเวียนอยู่อ่ะ มันเป็นบางจังหวะบางโอกาสที่คุณรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคาใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะคะ ยังตัดไม่ขาด ยังคงพยายามที่จะต่อสู้กับหัวใจตัวเอง ต่อสู้กับความรู้สึก พยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แต่ก็ยังคงยากลำบากอยู่นะคะ ยังเป็นช่วงเวลาของการทำใจนะคะ อยู่กับตัวเอง พยายามปล่อยวางเรื่องราวในอดีต พยายามจะก้าวต่อไปให้ได้นะคะ พยายามที่จะดึงเอาความสุข ความสงบใจแบบว่า คือเรียกได้ว่ายังเป็นช่วงของการทำใจอยู่ แล้วก็ยังโสด แล้วก็ยังอยากที่จะอยู่กับตัวเองแบบนี้นะคะ หน้าไพ่พลังงานความโสด พลังงานของคนที่ ยังอยากที่จะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ยังอยู่กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากและก็โดดเด่นนะคะ ในปักแรกมิถุนายน เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ต้องพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับคนโสดราศีพิจิก อยู่คนเดียวก่อนนะคะ ให้สบายใจกว่านี้ก่อน มาดูในส่วนของคนมีแฟนนะคะ มีคนคบ มีคนคุย ความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ ได้ราชินีถ้วยนะคะ 10 เหรียญ The High Priestess ค่ะ 5 ไม้นะคะ แล้วก็ The Tower นะ มันเหมือนกับว่าคุณสองคนกับแฟนนะคะ เพิ่งจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เพิ่งมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้ง พูดจาไม่เข้าใจกันนะคะ หลายๆท่านต้องบอกว่าบานปลายจนกระทั่งแบบว่านิ่งๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็มองว่ายังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความผูกพัน ยังมีความมั่นคงอยู่นะ แต่ว่าบางทีอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงจนเกินไป มันเป็นช่วงอ่อนไหว มันเป็นช่วงที่เหมือนกับอาจจะต่างฝ่ายต่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันเป็น ประเด็นอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ที่ไม่อยู่ ความอ่อนไหว ความรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการน้อยอกน้อยใจนะคะ น้อยใจซึ่งอาจจะเป็นด้วยเรื่อง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจทำงานเยอะวุ่นวายกับเรื่องของการงานนะคะ จนไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนนะ ซึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ หรือบางคนนอกจากทำวุ่นวายเรื่องงานอาจจะวุ่นวายเรื่องของครอบครัวนะคะ จนลืมแฟนหรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทอง ซึ่งเป็นประเด็นให้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนสำหรับคู่ของคุณนะคะ ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายหรืออะไรก็ตามแต่นะ มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วพอมีปัญหากันมันแล้วมัน มันบานปลายได้ง่ายนะคะ ก็ต้องยอมรับกันนะอยู่ในช่วงของการที่กำลังพยายามที่จะแก้ปัญหานะคะรอการพูดคุยรอการเคลียร์ปัญหากันนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ดูไพ่ฝั่งของคุณนะคะมี The Devil นะคะมีสี่เหรียญ ความวุ่นวายใจก็มากพอสมควรในระดับหนึ่งนะคะตอนนี้คุณก็ลังเลนะมีความรู้สึกว่าถามว่าคุณยังรักแฟนคุณอยู่ไหมคุณรักอยู่แน่นอนนะคะยังรักอยู่แล้วก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงต่อไปนะก็ยังอยากอยู่แบบนี้แหละนะไม่ได้คิดถึงการเลิกลานะเพราะว่ามันก็มีแรงดึงดูดมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า ก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ไปต่อแต่ว่า ในใจลึกๆมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจนะ <laughs> คุณค่อนข้างคิดมากฟุ้งซ่านอาจจะกลัวเลิกลากลัวว่าจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรืออะไรก็ตามแต่นะคะความรู้สึกพุ่งมากพอสมควรนะ ขอดูฝั่งแฟนคุณหน่อยนะคะชาวราศีพิจิกนะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนหรืออาจจะคุยกับชาวราศีมังกรนะคะ ในฝั่งของแฟนคุณนะคะได้เด็กถือถ้วยนะได้ราชาดาบ ได้เจ็ดไม้นะคะตัวแฟนคุณเองเนี่ยต้องบอกว่า เขามีเรื่องต้องจัดการในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะคนคนนี้เป็นคนเป็นนักสู้นะคะเป็นนักสู้เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆเป็นคนที่ มีเหตุมีผลและเขาเองนะบางทีเขาอาจจะมองคุณเป็นเด็กก็ได้นะคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เขาอาจจะมองว่า คุณเป็นคนขี้ใจน้อยหรือเปล่าเอาแต่ใจขี้วีนขี้เหวี่ยงไหมแล้วเขาก็คือเขาอาจจะพยายามไม่ถือสาก็ได้แต่ว่ามันจะมีประเด็นซึ่งทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆแล้วคนคนนี้เขาไม่คิดว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ นะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนคุณไม่มีเหตุผลเองอะคุณพูด <laughs> คุณทำตัวไม่มีเหตุผลเองอะแต่ว่าก็ยังรู้สึกดีอยู่นะเขาก็รักอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเขาก็เหนื่อยชีวิตเขามีเรื่องต้องจัดการมากมายไม่ว่าจะเป็นการงานเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาก็ทุ่มเทแล้วเขาก็อดทนมากนะเพื่อในความสัมพันธ์คุณเองคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนแล้วก็โมโหร้ายด้วยหรือเปล่าด้วยหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะคะมันเหมือนกับว่าอยากได้อยากเอาชนะนะอยากให้มันเป็นอย่างที่คิดอยากให้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะซึ่งจริงแฟนคุณก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าการแสดงออกอาจจะต่างกันนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าปักแรกมิถุนายนนะด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะที่ขึ้นมาเลย2ถ้วยแม่หมอให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะใบแรกที่ขึ้นมาปักแรกมิถุนายนนะคุณ2คนยังรักกันอยู่ไม่ได้เลิกนะคะแล้วก็มีโอกาสจะได้พูดคุยมีโอกาสจะปรับความเข้าใจมีโอกาสที่จะได้แบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวดูใบขยายต่อๆมาก่อนนะคะ มีราชาถ้วยนะคะต้องนิ่งให้มากที่สุดต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันซึ่งคุณสองคน เป็นไพ่ถ้วยขึ้นมา2ใบแรกเลยเนี่ยคิดว่า ไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรอะไม่เลิกแน่นอนค่ะมีไฮโลแฟนด้วยนะคะเพียงแต่ว่าต้องนิ่งให้มากขึ้นนะคะมันอาจจะไม่หวือหวานะคะอาจจะไม่หวือหวาอาจจะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะเหมือนผู้ใหญ่อะค่ะเหมือนความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่ The Emperor ยังไงนะคะอาจจะต้องพยายามพูดพยายามคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะห้ามใช้อารมณ์คุณจะคุยจะปรับความเข้าใจกับแฟนเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากแต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะไปพูดพยายามจะไปคุยพยายามจะปรับความเข้าใจกับเขาเพราะว่าคิดว่าเขาเองเขาจะนิ่งเขาจะเฉยเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วเขาก็จะทำงานของเขาไปเขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวรอให้คุณเย็นลงเดี๋ยวคุณก็ดีกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วเขาหยิ่งนะ อีโก้จัดด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกคุณต้องหาทางหน่อยนะคะหาทางที่จะพูดคุยโดยที่ว่าบางทีอาจจะ <laughs> คุณอาจจะเห็นท่าทีที่เฉยชาจากเขาแต่ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารีบหน่อยรีบหน่อยนะเพราะว่าบางทีเรา เขาเองเขาอาจจะลังเลอยู่ก็ได้เขาอาจจะกำลังพิจารณาว่าไอ้ที่เขาเหนื่อยๆเนี่ยคือเขาเป็นคนต้องบอกว่าเขาเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากเขาคิดว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาคิดว่าเขาก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่อดทนในความสัมพันธ์ดังนั้นคุณอาจจะต้องพยายามที่จะ present ในส่วนที่ว่าเราไม่ใช่ไม่มีเหตุผลนะเราคุยด้วยเหตุผลได้นู่นนี่นั่นนะคะ พยายามแสดงออกให้มากพยายามหาจังหวะเวลาที่จะคุยนะความสัมพันธ์ยังมีโอกาสไปต่อได้แต่ต้องแม่หมอมองว่ารีบหน่อยอ่ะคือมันมีสี่ถ้วยขึ้นมารู้สึกว่าแฟนคุณเขาจะเฉยๆแบบนี้แต่ว่าเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณอ่ะเหมาะกับเขาหรือเปล่าคุณคือคนที่ใช่ไหมนะคะยิ่งถ้าสมมุติว่าประเด็นที่คุณทะเลาะกันถ้ามันไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องครอบครัวถ้ามันเป็นเรื่องมือที่สามเรื่องคนอื่นเนี่ยน่ากลัวนะกลัวว่าเขาจะไม่เลือกใครเลยกลัวว่าเขาจะเบื่อกลัวว่าเขาจะเลือกงานมากกว่าที่จะเลือกความรักเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะแนะนำว่าต้องพยายามพูดพยายามคุยนะคะมันมาถึงจุดที่ไม่ควรที่จะอยู่ใครอยู่มันแล้วนะคะคุณสองคนอาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากพอแล้วเพราะฉะนั้นนะคะต้องหาเวลาพูดคุยชวนกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะประเมินปัญหาในความสัมพันธ์ประเมินว่า มันมาถึงจุดที่เราต้องคุยแล้วนะเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะคุณก็ต้องปรับเขาก็ต้องปรับนะคะเพื่อที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปต่อได้แม่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่นะแต่ว่ามันต้องคุยกันค่ะแล้วคุณต้องแก้ปัญหาให้ได้แล้วการแก้ปัญหามันต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะจากปัญหาที่คุณเจอทั้งสองคนเจอมามันต้องเปลี่ยนต้องปรับแล้วก็ต้องแก้ให้ได้ด้วยนะคะมันถึงจะไปต่อได้ นะแต่โดยรวมแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก หน้าไพ่ออกมามันเป็นหน้าไพ่ในเชิงบวก ต่อให้คุณไม่สามารถไปต่อกับคนคนนี้ได้ ความสุขความสบายใจในช่วงปักแรกมิถุนายนนะคะ คุณจะนิ่งมากขึ้นสบายใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะ โอเค ปักหลังมิถุนายนค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ